สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมรอบบ่ายนะครับ EP ที่ 338 นะครับ มีพระเก่าๆนะครับมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือไม่ก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ พระเก่าๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับ ของดีของเด็ดนะครับบ่ายนี้นะครับ รายการแรกสุดยอดหายากนะครับมาแพ็คคู่นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดยอดนิยมนะครับพิมพ์นี้นะครับวัดเมืองจังหวัดยะลานะครับพิมพ์อิคิวซังครับ มีปิดทองเก่าเดิมๆนะครับ เนื้อว่านนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับปี 05 วัดเมืองยะลาครับ เป็นพิมพ์ยอดนิยมและหายากนะครับ มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับพิมพ์อิคิวซังครับ เป็นพิมพ์กลางนะครับเก่าสวยเดิมครับ มีรอยรูเสียบนะครับใต้ฐานเนื้อว่านครับปี 05 อิคิวซังนะครับ ได้มา2องค์นะครับ2รายการครับองค์นี้เป็นองค์ที่1วัดเมืองยะลาครับ แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กครับเนื้อว่านนะครับอิคิวซังปี 05 วัดเมืองยะลาปี 05 พร้อมกับเตารีดพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ สวยมากครับ พิมพ์อิคิวซังครับเนื้อว่านวัดเมืองยะลาครับ องค์ที่2นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กองค์แรกเป็นองค์พิมพ์กลางครับ สุดยอดหายากนะครับนานๆมาทีนะครับอิคิวซัง ได้มา2องค์คู่กันนะครับเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับอิคิวซังครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับวัดเมืองยะลา ต่อกันด้วยพระกิ่งนะครับนานๆมาทีนะครับเป็นพระกิ่งยอดนิยมครับเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับกรุงเทพมหานคร ปี 13นะครับหลังยันน้ำเต้าครับ องค์นี้กระไหล่เงินเดิมๆนะครับสวยงามมากครับ กิ่งเก่ายอดนิยมนะครับเจ้าคุณนอครับวัดเทพศิรินทร์นะครับ เกจิชื่อดังนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับใต้ฐานก็จะมีอุดกิ่งนะครับ กิ่งยังดังนะครับกิ่งเจ้าคุณนอยอดนิยมครับ กรุงเทพมหานครนะครับนานๆมาทีครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็มาชมเครื่องรางของขลังยอดนิยมนะครับเกจิเก่าชื่อดังจังหวัดลพบุรีครับ เป็นตะกรุด ไม้ไผ่ตันนะครับ เจาะอุดผงนะครับ ดินเจ็ดป่าช้านะครับจะมีรอยอุดนะครับด้านนี้นะครับเจาะอุดผงนะครับดินเจ็ดป่าเกจิเก่านะครับ ไม้ไผ่ตันครับ ลงรักปิดทองเก่าเดิมๆนะครับสุดยอดเครื่องรางของขลัง ในด้านพุทธคุณนะครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ ไม้ไผ่ตันครับ อุดด้วยดินเจ็ดป่าช้านะครับ สวยงามนะครับ รักและทองเก่าๆสวยๆหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับ สุดยอดเกจิเก่ายุคสงครามโลกครั้งที่2ครับ ลงรักปิดทองเก่านะครับ สวยงามนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ไม้ไผ่ตันครับ หลวงปู่จันทร์พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ ก็มีเข้ามาหลายรายการครับ บ่ายนี้นะครับ อย่างเช่นองค์นี้นะครับ เก่าสุดๆครับ องค์ที่1ของรายการนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่1เนื้อที่สวยแห้งๆ ได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับ สมบูรณ์นะครับ อยู่ในตลับเก่าครับ สวยงามตามนี้เลยนะครับลำดับที่1ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับ เข้ามารอบบ่ายครับ ตัวจริงเก่ามากนะครับ พระสมเด็จองค์ที่1ครับต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับของรายการนะครับ สวยงามเช่นกันนะครับ องค์ที่2ของรายการครับ พระสมเด็จบ้านๆยอดนิยมครับลำดับที่2มาใหม่ๆนะครับ เก่าๆสวยๆงดงามครับ พระสมเด็จยอดนิยมองค์ที่2เปิดให้ชมชัดๆนะครับ กระจกลายนะครับ องค์นี้องค์ที่2เนื้อแห้งและบางมากครับลำดับที่2ต่อไปก็เป็นองค์ที่3นะครับ พระสมเด็จพิมพ์พระประธานใหญ่วัดระฆังครับ เป็นพิมพ์พระประธานยอดนิยมนะครับ วัดระฆังนะครับ เนื้อเก่าสวยเดิมๆครับ คมชัดนะครับ พระสมเด็จยอดนิยม แห้งๆเก่าๆครับ องค์ที่3มีคราบความเก่าเดิมๆนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ เจ้าของเก็บอยู่ในกระป๋องนะครับ กระป๋องเก่าครับ พระสมเด็จพิมพ์พระประธานใหญ่วัดระฆังครับเก่าสวยงดงามนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จองค์ที่3ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่4นะครับ ขวัญใจมหาชนนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆองค์ที่4พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ เกศทะลุซุ้ม มีคราบความเก่าเดิมๆนะครับลำดับที่4ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่5นะครับของรายการนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับลำดับที่5โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมเหมาเข้ามาใหม่ครับ1ชุดนะครับ ลำดับที่5ครับ ได้เก่ามากนะครับ มีมวลสารนะครับหลายชนิดนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมครับ องค์ที่5ครับ มาชมพระรอดลำพูนนะครับแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับ ต้องพระรอดเลยนะครับเก่าๆสวยๆเดิมๆครับมาใหม่ๆนะครับ เนื้อเทานะครับมีหน้ามีตาครับ สวยงามมากครับพระรอดลำพูน จังหวัดลำพูนนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับเนื้อเก่าสุดๆครับ มีคราบความเก่านะครับและลาดำนะครับ พระรอดลำพูน สวยเดิมนะครับ สมบูรณ์มากๆครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่2ของรายการนะครับพระรอดลำพูนครับได้มาคู่กันนะครับคนละพิมพ์นะครับเก่าสวยทั้งคู่ องค์นี้ก็มีหน้ามีตานะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดสุดยอดนะครับพระรอดลำพูนองค์ที่2พอเจอท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเดิมๆครับ พระรอดลำพูนองค์ที่2พระเก่ายอดนิยมบ้านๆนะครับต่อไปก็มาชม พระปางสายญาตินะครับหล่อโบราณเก่า วัดสุทัศน์นะครับตระกูลศรีสนนะครับ จะมีทั้งครบทั้ง7วันนะครับพระยืนพระนั่งพระนอนครับ องค์นี้เป็นพระประจำวันพฤหัสครับพระนอน หล่อโบราณนะครับสวยเดิมนะครับหล่อช่อตรงนี้นะครับ ตัดชนวน ด้านข้างครับ สวยงามมากนะครับเป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมเก่าปางสายญาติ เนื้อโลหะนะครับเก่าเดิมๆนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับวัดสุทัศน์นะครับกรุงเทพมหานครครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับองค์สุดท้ายของรายการนะครับ พระสมเด็จ เกศบัวตูมครับสภาพผ่านการใช้มาครับเก่าสวยยอดนิยมนะครับพระสมเด็จเกศบัวตูม วัดระฆังนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับพระเก่าๆบ้านๆมาใหม่ๆเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับ เพิ่งเข้านะครับบ่ายนี้ครับ เกศบัวตูมนะครับสวยเดิมครับพระสมเด็จ สภาพใช้มาครับ ปิดท้ายรายการนี้ด้วยองค์นี้นะครับ สวยและสมบูรณ์มากนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับพระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆ EP ที่ 338 ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม